เห็นเพื่อนแบบแต่งงานมีลูกแล้วมี inspiration อะไรให้กับเราบ้างไหมคะ
<laughs> พยายามจะอ้อมไปไกลมากก็คือเห็นเพื่อนแล้ว
เออ
เห็นเพื่อนได้ดีแล้วอ๋อ <laughs>
เออ อืม เราล่ะยังไง
ก็จริงๆแล้วอ่ะเราเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วค่ะว่าอเล็กซ์กับดาเนี่ยเจอกันที่งานแต่งลิเดีย
เออ
ซึ่งอเล็กซ์เขาก็เป็นครอบครัวลิเดียแล้วแหละคือโตมากับครอบครัวลิเดียนานแล้ว
อืม ค่ะ
แล้ววันนั้นเนี่ยวันแต่งงานลิเดียเนี่ยดาก็ร้องเพลงตอน cake cut ตอนเขาตัดเค้ก
อ๋อ อืม
ส่วนอเล็กซ์ร้องตอนปาร์ตี้เนาะ
เออ
ปาร์ตี้ตอนสุดท้ายของคืนนั้นค่ะแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันแล้วเราก็แบบเมื่อกี้ยังคุยกันเลยอยู่ว่าตลกเนาะว่าแบบเฮ้ยเราเจอกันงานแบบงานเดียอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทุกคนแบบทุกเพื่อนๆเห็นกันหมดว่าแบบ
อืม
ก้าวกระโดดมาเป็น relationship แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบเชียร์ค่ะก็แบบเฮ้ยเลยเอาเลยเอาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอออืม
แต่งเลยไหมคะพี่ดา
เออ
<laughs>
ไปเจอกันงานแต่งแล้ววันนี้มาเจอกันในงานเปิดตัวพ็อกเก็ตบุ๊กประกาศอะไรเลยไหม
รู้จักไหมแต่งงาน
ไม่รู้จักไม่รู้จักโอ้ช้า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 
Married เออ not ready
ช้าช้า not ready, not yet, not yet.
เออ
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆครับใจเย็น
เออ
บอกฉันใช่ไหมบอกดาวว่าใจเย็นๆ
ๆใช่ใช่ใช่
เออ
<laughs> ค่ะ
เออ
ก็
We would like to travel and see more of the world and
อื ม
spend more time together and with each other's families before something would get started like that. But
แปลเลยค่ะพี่ดา
อืม <laughs> ก็ยังแบบต้องอยากเที่ยวก่อนอยากแบบทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
เออ
<laughs> ตัวอเล็กซ์เขาก็เป็น songwriter singer เหมือนกัน
อืม
ตอนนี้อเล็กซ์ก็ทำงานเพลงของเขาอยู่
อืมอืม
นะคะ แต่ว่าของเขาจะเป็นฝ่ายทางยุโรปหน่อย UK อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานเพลงเขาก็ช่วยดาเยอะในการเหมือนดาบอกอยากลองเขียนเพลงภาษาอังกฤษดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบลองช่วยดาเขียนเพลงภาษาอังกฤษด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
ก็ให้เขาทำงานก่อนเราก็ทำงานก่อน
อย่างนี้อเล็กซ์อาศัยอยู่ในไทยเลยไหมครับพี่
อเล็กซ์โตที่เมืองไทยกี่ปีแล้วครับ
อยู่เมืองไทย12ปีครับ
อ๋อสอง
ตอนเด็กๆไปโรงเรียนนานาชาติกับลิเดีย
อ๋
เอรินครับ
ไปโรงเรียนนานาชาติกับแอรินกับลิเดียตั้งแต่8ขวบเหรอ
อ
อืม
อายุแบบเด็กมากเขาก็เลยกลายเป็นครอบครัวลิเดียไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้ว เออ
อะไรนะคะ เขาชอบเราตรงไหน
เออ Why do you love เนี่ยพี่ดาเอ็นโดรฟิน
Why?
Yeah
She's first of all, she's an amazing human being.
เออ
And even though I don't speak fluent Thai, I love her music,
เออ
right? And yeah, it's a great relationship sharing it with another artist, and
เออ
we like the same kinds of things, so I love it. It's very good.
Can you show some finger of her?
อ๋อชอบเพลงอะไรอเล็กชอบเพลงอะไร
เออ
น้ำอะไร
เออ
<laughs> แล้วก็อะไรน้ำอะไรน้ำ
เออ
น้ำเต็มแก้ว
อ๋อ
เออ Can you show that?
Sorry.
Can you show?
The intro.
ได้
ไม่รู้เดียวไม่รู้
ร้องเนื้อร้องไม่ได้ได้ทำนอง
ค่ะเขาบอกว่า first in videos if you want to introduce yourself for like Thai fans
อืม
อืม
เขาบอกว่าเขาจะร้องน้ำเต็มแก้วเออจะร้องภาษาไทย
อ๋อ
ใช่ใช่
เออ
We'll practice before I release something like that.
เขา บอกว่า ขอเวลาแบบฝึกก่อนนะคะเออ
เออๆๆพี่ดาค่ะอย่างอเล็กซ์เองเข้ามาจีบเรายังไงคะ ใครจีบใครดีกว่าเขา
<laughs> คือจะบอกว่าตอนตั้งแต่
หรือว่า
วันแต่งงานลิเดียนะคะเราไม่ได้คุยกันแบบ5-6
อืม
เดือนเลยค่ะ
เออ
เพราะต่างคนต่างโสด แล้วต่างคนต่างยังอยากอยู่ในสถานะที่เป็น
เออ
single after Dear's wedding
อืม
we stay single for a while
อือฮึอือฮึ
อืม
<laughs> ก็เหมือนแบบต่างคนต่างบอกว่าเฮ้ยชีวิตโสดมันดีเราเป็นนักดนตรีเราไม่อยากได้อะไรมากวนใจถ้า
อืม
relationship มันแย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยบอกว่าไม่เอาไม่อยากแบบไม่อยากเป็นแฟนกันเสร็จปุ๊บก็แบบว่า5 เดือนก็แบบว่าพอโอกาสเหมือนแบบเราแค่ไปดูเขาเล่นดนตรี
เออ
วันนั้นเขาไปเล่นดนตรีแล้วก็แบบไป ได้คุยได้พูดคุยได้แบบได้เจอกันจริงๆก็เลยแบบมันก็เลยคุยกันแบบ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลังจาก5
เออ
เดือนที่ไม่เจอกันก็คุยกันโดยตลอดอะค่ะใช
เออก็เลยกลายมาเป็นแฟนกันเลยเอ่อ
่ ใช กี่ปีแล้วครับ
อ่าปีหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่ง
1 ปีครึ่ง
หนึ่งปีครึ่ง
อืม อืม
<laughs> เก่งมาก
ดูแลกันยังไงคะพี่ดาคะ
เออ หลายครั้งก็มันเหมือนแบบเขาก็จะเรื่องถ้าเกิดว่าเรื่องดนตรีเรื่องโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้เรื่องเยอะกว่าดา
อืม อืม
ส่วนดาก็จะรู้เรื่องชีวิตมากกว่าเขาอะค่ะเช่นแบบนึกออกเปล่าเป็นผู้หญิงก็จะแบบเธอต้องตื่นเวลานี้นะเธอต้องไปออกกำลังกายเวลานี้นะเธอต้องกลับมาเวลานี้นะเธอต้องกิน
อา เออ อืม
healthy food นะ healthy food อะไรอย่างเงี้ยคือกลับมาทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆเอออย่างเรา
เออ นี่ฟังออกนะ นี่ภาษาง่ายๆฟัง
<laughs>
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่เข้าใจ <laughs> พูดช้าๆครับ
<laughs> พูดช้าๆก็
<laughs> Sorry.
ผู้หญิงคนเนี้ยใช่
อืม
สำหรับอเล็กซ์ไหม like am I right?
เออ
Yes. We'll see.
<laughs> We'll see เดี๋ยวค่อยดูกันดิ
We'll see. Yeah, but yes, for the time being, it's an amazing relationship and we're very happy together.
<laughs> อื
So
ม
we'll just spend more time together and see what happens.
แล้วก็พอเรายิ่งเป็นครอบครัวเดียด้วยแล้วเราก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าถ้าเพื่อนรักในกลุ่มเรามันเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ
อืม
ความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะแบบ มันธรรมชาติ
อืม
ความธรรมชาติมันเกิดขึ้นความเป็นครอบครัวมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ไม่ค่อยได้หวานอะไรกันมากใช่ไหมพี่หรือว่าเป็นแบบแนวแบบ เออ
สวีทไหม ก็บางครั้งเนาะ อืม นานๆทีค่ะนานๆทีเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจแบบโอ้โฮต้องทำอะไร sweet ทำอะไร special ก็จริงๆเราเจอกันเราทำกับข้าวกินกันเราไปเที่ยวที่แบบ
อืม อืม
เล็กๆไม่ต้องใหญ่มากก็ถือว่าใช้เวลาร่วมกันแค่นั้นก็พออืม
อืม เป็นต่างชาติไหมคะ
อืมครอบครัวดาก็เจออเล็กซ์แล้วค่ะ
อืม
ก็เขาก็ คือจริงๆแล้วอะคือดาเพิ่ง30ใช่ไหมคะ
อา
แล้วทุกคนก็แบบ ในที่บ้านก็จะแบบว่าเอาเฮ้อเอาเฮ้ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราก็แบบว่าเฮ้ย จริงๆแล้วดาว่านะขอเวลาสำหรับตัวดาเองนะ
อืม
สำหรับดาเนี่ยดาโอเคที่จะแบบเหมือนเรา30แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเขาเนี่ยเขาบอกว่าคือเขาจะเพิ่งจะคุยกับ
อืม
Music Label ได้ประมาณ1ปีเองเพราะฉะนั้นแบบขอเวลากันก่อนแล้วดาคิดว่าการให้โอกาสเรื่องเวลาเรื่องความฝันน่ะค่ะเขาสำคัญเพราะว่าเรื่องความฝันมันมีอายุเดียวช่วงเวลาเดียวเท่านั้นที่เราจะมีแรงมี
อา อืม
energy ขนาดเนี้ยทำสิ่งที่เราชอบเพราะฉะนั้น
อืม เออ
เอาใช้ชีวิต energy ตรงนี้ให้เต็มที่แล้วมีลูกมีเมื่อไหร่ก็ได้
เออยังไงก็แข็งแรงออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะ
เออก็ต้องเป็นคุณแม่สาย strong อีกคนนึงค่ะ
เอออย่างครอบครัวเขาล่ะคะเราไปเจอหรือยัง
ครอบครัวอเล็กซ์ดีค่ะ
ดีมากดีมาก
พ่อแม่สนุกพ่อแม่ชอบดนตรี
อืมอืม
เออแล้วก็ hang out กัน every day อื
Yeah.
ม
ทำงานเยอะ <laughs> ทำงานเยอะ
ทำงานเยอะแต่ก็เป็นอเล็กครอบครัวอเล็กเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดกันค่ะ เขาเป็นลูกคนเดียวเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบพ่อแม่จะใกล้ชิดกันกินข้าวด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
อายุเขาห่างกับพี่ดาเท่าไหร่
อืม
อเล็กซ์อเล็กซ์เป็นเพื่อนดังค่ะ น้องเดีย
อ๋อ
เงินดัง
ค่ะ
จะมาห่างกับพี่ดากี่ปีคะ
อมตะ
4 ปี
4 ปี
What?
Years 4 years younger.
Yeah.
อืม
Yeah.
เป็นอมตะนะคะพี่ดา
<laughs> 4 ปีกว่า4 ปีเด็กกว่า4 ปีค่ะ
เออ